ฮัลโหล สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Kewzana TV อีกรอบนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่น map นะครับที่ชื่อว่า 40 Jump นะครับ ก็ซึ่ง map นี้นั้น ก็ ว่าจะมาเล่นเป็นmap วันพ่อนะครับ วันพ่อนะครับผม ใช่วันพ่อนะฮะ วันพ่อ วันที่ 5 ธันวานะครับ แต่ ผมถ่ายวันที่ 6 ธันวานะครับ ก็ย้อนหลังนะครับ ก็ไม่รู้จะไปลงณวันไหนของเดือนธันวานะครับ ก็โอเคนะฮะ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็โอเคนะ ตอนแรกนะเข้า map มาก็มาเกิดตรงนี้นะฮะ ก็โอเค เรามาดูทางนี้กันก่อนเลยครับ How to play นะครับ ก็หาวิธีการเล่นนะฮะ ก็ อ่านเอานะครับ ก็มันอ่านผมอ่านไม่ออกครับผมอ่าฮะ อันนี้ ก็มี 40 ด่านด้วยกันนะครับ 40 ด่านนะ ก็เนี่ยมี 4 5ปุ๊บไปนู่นนะครับ มีทั้งหมด 40 นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ย skin ผมครับ นี่คริสต์มาสนะครับ เนี่ย skin คิวซ่าคริสต์มาสนะครับ ก็โอเคฮะ ก็จะเป็นซันต้านะครับในช่วงคริสต์มาสนะครับ ก็โอเค มาดูทางนี้กันต่อเลยครับ ก็ check out my other map นะครับ ก็โอเคนะ ก็ คลิก ก็ นี่นะฮะ ลิงก์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จดกันได้เลยนะครับ ลองจดกันไปดูนะครับ ก็โอเค จึกนะฮะ เรามาดูฝั่งนี้กันนะฮะ อันนี้นะสำคัญมากครับใน map นี้นะฮะ ก็นะครับ ก็เจ้าสีแดงเนี่ย สีแดงอันเนี้ย เมื่อเราโดนมันแล้วเราก็จะตายนะครับ ก็สีส้มนะฮะ ก็จะได้ jump boost นะฮะ ก็สีเหลืองนะครับ ก็จะได้ เคลียร์เอฟเฟกทั้งหมดนะ เอฟเฟกที่อยู่ในตัวเรานะ อย่างเช่นนี่ฮะ instant heal นะครับ เมื่อโดนบล็อกนี้ไปก็ จะไม่มีอะไรเลยในตัวนะ เอฟเฟกก็ใช้หมดนะ ก็สีเขียวนะ เป็น jump boost นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ สีเขียวนี่เป็น speed นะครับ ก็ สีฟ้าน่าจะเป็น checkpoint นะ หรือว่า จุดเกิดนะครับ เซตจุดเกิดใหม่นั่นเองนะครับ ก็สีนี้นะครับ สีดำนะฮะ ก็มันจะแบบ มันจะเป็น ยังไงดีอะ เหมือนมืดทั้งหมดเลยนะ ก็อธิบายไม่ถูกนะ ก็สักประมาณด่านท้ายๆนะ เดี๋ยวเจอกันแน่ครับ ก็โอเคครับ ก็คลิปอาจจะยาวนะ ก็อาจจะแบ่งเป็น2 part นะฮะ ก็มี part 1 part 2นะครับ ก็โอเคนะ ก็ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ไปเริ่มกันเลย จึกนะก็ วิธีเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็ scoreboard ก็นับไปนะครับ นับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิ่งที่เราทำก็คือ เราต้องวิ่งมาอยู่นะมาเหยียบตรงนั้นให้ได้นะครับ เพื่อจึกไปด่านต่อไปนะครับ ก็โอเคครับด่าน1ด่าน2ด่าน3ง่ายครับด่าน4ก็ง่ายครับ ด่าน5ก็ ด่าน5ก็ชิวๆนะครับ โอเคครับ มาด่าน6ยังง่ายอยู่ครับแหมมาด่านที่7ครับยังชิวตกแล้วฮะ ยังชิวอยู่นะครับผมโอเคฮะ โอเคตกตายนะครับ แหมไม่รู้มันกระตุกอะไรนะฮะ ก็โอเคครับ มาด่านที่8มาก็ยังชิวๆอยู่นะครับ กระโดดจึ๊กอึกนะฮะ ก็โอเคครับ โอเคเรามาด่านที่ เรามาด่านที่9กันเลยนะ โอเคครับ จึกนะฮะ จึกอ้าวกระโดดไม่ถึงกำ ไปใหม่ ไปใหม่ แหม เอ้ย รอดครับนะเราก็มาข้างๆแล้วกระโดดไปนะง่ายๆชิวๆนะผ่านแบบ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วทำไมกูตกอีกแล้วเนี่ย แหม่นะครับ ค่อยๆไปนะครับ อย่ารีบมาฮะ ก็ จืดนะครับ ไปกันจืด โอ้ยมันกระตุกอะไรอีกแล้ววันนี้ นะครับ โอเคมาได้ครับ โอ้ยนะครับ เราก็อย่าเครียดนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อนะครับ เรามาฉลอง วัน โอเค ค่อยๆไปครับ ตายครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ค่อย โอ้ยค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเคครับมาทางนี้ครับ แล้วก็ไปครับจบ อันนี้อะไร ถ้าจะไม่ผิดนะสีส้มคือ jump boost นะครับ jump boost นะครับ ก็เอามาฮะ จื้อ jump boost นะครับ จื้ออื้อ จื้อนะครับ jump boost หรอ นี่ผ่านแบบชิวๆนะ จื้อเอ้ย จื้อเอ้ยเอ้ย จื้อนะครับ จื้ออื้ออ่ะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ จื้อนะครับ จื้อนะครับ แล้วก็จื้อนะครับ แล้วก็ผ่านด่านนะครับ ข้างบนอะไรเนี่ย โอเค เราต้องกระโดดมาจื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดมาจื้อตรงนี้นะฮะ แล้วก็กระโดดจื้อขึ้นไปนะฮะ แล้วก็กระโดดจื้อจื้อ โอเคครับ อ๋อ มาครับ จื้อครับ เล็งครับ ปิ้ง กระโดดครับ นะ แล้วก็ปิ้ง ขึ้นไปครับ กระโดดครับ เล็งครับ กระโดดครับ เอ้ย กระโดดครับ กระโดดครับ ได้ละ 3 2 1 จื้อ ฟิง โอเค ผ่านแล้วนะครับ ก็ คราวนี้เป็นบล็อกเดียวนะครับ เราจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็ต้องมาดูกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ผ่านนะครับ โอ้ เฮ้ย โอเคครับกระโดดไปครับ เอื้อ นะครับกระโดดไป โอ้ยโอเคครับรอนะฟื้กระโดดไปครับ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  โอเครอสักครู่นะแล้วกระโดดไปครับ โอเคครับเราจะ jump boost ครับกระโดดไปครับจื้อ โอเคครับเราก็มาฮะแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะฮะกระโดดขึ้นไปอีกรอบนะครับแล้วกระโดดขึ้นไปอีกรอบนะฮะ อะไรอะ จะ jump boost กระโดดจื้อ อ๋อเดี๋ยวเล็งให้ดีครับกระโดดจื้อ เดี๋ยว น้ำสีแดง จื้อ นะครับ จื้อ จะไปยังไงล่ะเว้ย เดี๋ยวนะจื้อนะครับแล้วก็จื้อนะครับแล้วก็จื้อ เงียว โอเค เราจะไปยังไงอะ ผมจะไปยังไงครับ จะให้ผมขึ้นไปยังไงครับ อ๋อ โ <laughs> ห จื้อ จื้อถ้าเมื่อกี้ไม่สังเกตนี่มองแทบไม่เห็นเลยนะฮะ สีเขียวสีเขียว speed ชื่อ จื้อ ครับมาครับจื้อกระโดดครับกระโดดอีกทีครับจื้อเรียบร้อยครับครับกระโดดครับวิ่งกระโดดครับวิ่งกระโดดครับแล้วก็วิ่งกระโดดครับผ่านอย่างง่ายดายนะวิ่ง สี เดี๋ยวด่าน20แล้วเรามาประมาณครึ่งทางแล้ว โอเค เราจะขึ้นมาตรงนั้นใช่ปะ แล้วกระโดดไป นะเราต้องอยู่ตรงกลางนะครับกระโดดไปครับแล้วก็มาแล้ววิ่งมานะครับกระโดดนะครับ กระโดด เดี๋ยว speed ชูบเอ้ยอีกนิดเดียว <coughs> มาฮะ นะต้องเอาอันนี้ครับ เดี๋ยวมานี่ถอยหลังจืดเอ้ย โอ้ยตกมาข้างล่างทำไมอ่ะ โอเคเล็งตรงกลางครับแล้วกระโดดขึ้นไปครับโอเคครับ <coughs> มาครับรูดโอเคครับผ่าน เริ่มมีบล็อกสีแดงเข้ามา ยุ่งในชีวิตของเราแล้วนะฮะ เราต้องกระโดดไปตรงนั้นครับแล้วก็เหยียบ jump boost ครับถอยไปเหยียบ speed นะฮะ มาเดิน jump boost นะครับถอยไปเหยียบ speed แล้วก็วิ่งกระโดดครับเอ้ย มีบล็อกอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ กระโดดขึ้นไปครับแล้วก็ โอ้ยโชคดี นะฮะ มาครับ จึ๊ก นะครับ โอเคครับ กระโดดขึ้นไปครับ แล้วก็ชุบ ชุบ โอเคครับ ผ่านแล้วอันนี้อะไร ฮัลโหล จึ๊ก เดี๋ยวนะ เล็งครับ กระโดด เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ชือขึ้น เอ้ย ทำไมมันไม่ขึ้น เอออีกนิดเดียวอ่ะ โอ้มันไม่ขึ้นให้ผมนะฮะ ฮึบ เดี๋ยวตาย โอ้โห ดูนะครับ ตาย หลายรอบมากนะครับ ก็ชืบเอ้ย โอเคครับ วิ่งกระโดด เอ้ย วิ่งกระโดด เอ้ย อีกนิดเดียวอ่ะ ดูสิครับ วิ่งกระโดด อู้ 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 ชุยเอ้ย เราต้องผ่านไปได้ครับ เราต้องผ่านไปได้นะครับจังหวะนี้นะครับผม เราต้องผ่านไปให้ได้ โอ้ คิวซ่ากระโดดไปแล้ว คิวซ่าตกลงมานะครับ ตกลงมาแล้วก็ตาย คิวซ่าจะเกิดใหม่ กระโดดอีกที ได้แล้วนะฮะ เราต้อง speed กระโดดไป เอาใหม่นะครับ คิวซ่ากระโดดไปแล้ว โอ้ คิวซ่าขึ้นได้แล้ว โอ้ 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 เมื่อได้ jump boost ครับ เราต้องยืนระหว่างบล็อกใช่ไหมฮะ เอาฮะ คิวซ่ากระโดดไปอีกรอบครับ กระโดดขึ้นไป ขึ้น โอเคครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โอเคครับ เราต้องกระโดดนะ วิ่งไปฮะ แล้วหยุดนะฮะ จึ๊ก โอเคครับ เราต้องกระโดดขึ้นไปบนนี้นะฮะ แล้วก็กระโดดวิ่งขึ้นมาตรงนี้ เอ้ย โอเคครับ ชู ไม่ได้ครับ เราต้องไปใหม่อีกทีครับ จึ๊ก กระโดดมาตรงนี้ครับ เอ้ย จึง เร็วดิ จัมบูดกระโดดไปแล้ว จึ๊บ โอเคครับ มาตรงนี้ครับ ชึบ เอ้ย เลเออ ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งรีบครับ คุณต้องใจเย็นนะครับ ในการเล่นแมปนี้นะฮะ เอา respawn อย่ากดออกนะครับ มาด้านนี้บ้าง ผมว่าด้านเก่า ผมว่าด้านเก่าก็ดีแล้วนะฮะ โอเค เรากระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตกลงมาตายนะครับ กระโดดขึ้นไปครับ วิ่งไปฮะ โอเคครับ เราได้ครับ นี่ฮะ jump boost ครับ พร้อมกับ speed นะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไป เอ้ย จึง เฮ้ย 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 ได้แล้วฮะ เราต้องกระโดดขึ้นไปบนนั้นใช่ไหมฮะ จืบโอเคครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไป อ๋อ เอาใหม่ครับ เราต้องกระโดดขึ้นไปบนนั้นนะฮะ แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปบน นั้น โอ้ย มันเริ่มจะ อ้าว ตายได้ไงอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นใหม่ได้นะครับ เล่นใหม่ เอ๊ะ อ้าว ตาย ดี โอเคครับ จืบ โอเค จืบ ขึ้นมาได้แล้ว แล้วค่อยๆเข้าไปอย่างช้าๆ แล้วก็มาตรงนี้ กระโดดขึ้นมาฮะ แล้วก็มา ไปใหม่อีกทีครับ มาฟูจึ๊ก อันนี้คืออะไร เคลียร์ ฟึบ โอเค เราต้อง มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ครับ เราต้องขึ้นไปใหม่ อ้าว เอ้ย ไม่กระโดดให้วะ ชุบ อ่ะ กระโดด กระโดด โอเคครับ เรามาสปีด แล้วก็มาจัมป์ แล้วก็ ไป ไปใหม่ ใหม่ ไปใหม่ เหมือนไม่กระโดดให้วะ ไปใหม่ ไปใหม่ จืก เฉียว เฉียว ไปใหม่ อ่ะ จึก ไปใหม่ อ่ะ จึก อุ้ย ตกอีกแล้วนะฮะ โอ้ย เราจะไปใหม่นะฮะ โอเคครับ เราจะเล่นแบบนี้อย่างใจเย็นนะครับ จึก ต้องกระโดดก่อนโดนบล็อกสีเหลืองนะฮะ เพราะว่าบล็อกสีเหลืองจะเคลียร์เอฟเฟกต์ทั้งหมดให้แก่เรานะฮะ ทำให้เอฟเฟกต์ที่เราพึ่งไปโดนมาเมื่อกี้นั้น หายไปนั่นเอง อย่างนี้นะฮะ โอ้ย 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 จู โอ้ยครับ ผ่านแล้วนะ จังหวะนี้นะ มาถึงด่านที่30 กันแล้วนะครับ มาถึงด่านที่3 30 ยังแจ๋วนะครับ ไปนะไปครับถึงไม่ถึงนะฮะ ก็โอเคครับมาครับ มาได้ speed แล้วก็กระโดดไปนะฮะแล้วก็กระโดดขึ้นมานะมันไม่ขึ้นให้วะ